พายุมาถึงอีสานเหนือวันนี้ด่านแรกรับมือพายุฤดูร้อนกรมอุตุออกประกาศฉบับที่ 6 พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคมซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาประกาศแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบอัปเดตล่าสุด 6 นาฬิกาของวันนี้อาทิตย์ที่ 12 มีนาคม 2566 พายุฤดูร้อนประเทศไทยทางตอนบน 12 มีนาคม 2566 ในวันนี้จะเริ่มได้รับผลกระทบก่อนบริเวณพื้นที่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกและเพชรบูรณ์รวมถึงพื้นที่ประเทศลาวทางตอนบนอย่างชัยบุรีรวมถึงบริเวณพื้นที่หลวงพระบางและบริเวณพื้นที่ประเทศเมียนมาบริเวณท่าขี้เหล็กก่อนส่วนในวันพรุ่งนี้ 13 มีนาคม 2566 เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์เลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมินครราชสีมากาญจนบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาสระบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดรวมถึงบริเวณพื้นที่ประเทศลาวทางตอนบนหลวงพระบางชัยบุรีรวมถึงบริเวณพื้นที่ของประเทศเมียนมาทางตอนบนก็จะได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับ ส่วน 14 มีนาคมสภาพอากาศก็จะเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติแต่ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองได้บางพื้นที่บริเวณจังหวัดจันทบุรีรวมถึงบริเวณจังหวัดตราด เนื่องจากในวันนี้นะครับจะเริ่มมีในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ จะเริ่มแผ่เข้ามาในช่วงสายๆของวันนี้นะครับจะปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศลาวทางตอนบนและเวียดนามทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ก่อนหลังจากนั้นในช่วงบ่ายของวันนี้จะเริ่มมีแนวปะทะอากาศเข้ามานะครับจากบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่จะเริ่มแผ่ลงมาแต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนบนรวมถึงอีสานทางตอนบนก่อนหลังจากนั้น ก็จะเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น และหลังจากที่มีพายุฤดูร้อน จะมีแนวปะทะอากาศ และมีการพัดนำบริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ให้เคลื่อนปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ จากบริเวณเส้นความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็น 1014 จนถึง 1022 เฮกโตปาสคาลที่จะแผ่ลงมาปกคลุมทำให้ตั้งแต่ในช่วงบ่ายของวันนี้เป็นต้นไป 12 มีนาคมจนถึง 13 มีนาคม จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานก่อน ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ทางตอนบน ก็จะเริ่มได้รับผลกระทบในวันพรุ่งนี้ 13 มีนาคมจะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาหลังจากลมกระโชกแรงพัดบริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นให้เคลื่อนต่ำลงมาก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานโดยเฉพาะยอดดอยยอดภู ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็จะมีอากาศเย็นอุณหภูมิจะลดลงอีกนะครับ ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพนะครับในช่วงนี้ หลังจากนั้นนะครับนอกจากบริเวณเส้นความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม ยังคงมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนจะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ดังนั้นนะครับ นอกจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่จะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือแล้ว ประเทศไทยมีอากาศร้อนเดิม อากาศร้อนสะสม ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ ก็จะทำให้ประเทศไทยทางตอนบน ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ตะวันออก มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ ลักษณะของพายุจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง พายุลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ อาจจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นขอให้ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเข้ามา ขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้าง รวมถึงป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง แล้วจะให้ไปอยู่ไหนล่ะครับ เมื่อเกิดพายุฝนฟ้าคะนองหรือพายุฤดูร้อนขึ้น ขอให้รีบเข้าบ้านนะครับ ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด หรืออยู่ในอาคารก็ขอให้หลบอยู่ในที่มิดชิดนะครับ รวมถึงเกษตรกรขอให้ระวังและเตรียมการป้องกันความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรนะครับ ตัดแต่งกิ่งก้านสาขาให้มิดชิด ป้องกันในด้านของลมกระโชกแรง พัดต้นไม้ให้ล้มทับบ้านเรือน รวมถึงในด้านของการหาเชือกมาผูกมัด ป้องกันในด้านของแรงลมที่จะทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายได้นะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ และประกาศคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งนะครับเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตพยากรณ์อากาศให้ฟังอีกรอบ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ภาคเหนือในวันนี้จะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้าจะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวันและจะมีพายุฤดูร้อนซึ่งจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาในบางพื้นที่พื้นที่บริเวณภาคเหนือในวันนี้เสี่ยงที่จะเกิดพายุฤดูร้อน 60% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณที่จะมีพายุฤดูร้อนจะเน้นบริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาและสูงสุด 33-37 องศาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้จะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้าลมกระโชกแรงและจะมีพายุฝนฟ้าคะนองพายุฤดูร้อนเข้ามา 20% ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูและอุดรธานีอุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาและสูงสุด 32-34 องศาลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันจะมีฝนเข้ามา 20% ของพื้นที่ส่วนมากเน้นกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาและสูงสุด 34-36 องศาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา 20% ของพื้นที่ส่วนมากเน้นชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาและสูงสุด 30-36 องศาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร พยากรณ์อากาศกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันจะมีฝนเข้ามา 20% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาและสูงสุด 32-35 องศาจากลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพยากรณ์อากาศภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีเมฆบางส่วนจะมีฝนเข้ามา 10% ของพื้นที่ส่วนมากเน้นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ยะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาและสูงสุด 30-34 องศาสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ฝั่งตะวันตกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 34-36 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ